เจ้าหน้าที่ตำรวจคุมตัวเจ้าของผับเข้าห้องขัง คัดค้านการประกันตัว ทนายเตรียมยื่นหลักทรัพย์ยื่นประกันตัวในชั้นศาล เมื่อเวลา 20:45 น.ที่หน้าห้องสืบสวนสถานีตำรวจภูธรพลูตาหลวง ตำบลพลูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ควบคุมตัวนายพงศิริปั้นประสงค์หรือบีอายุ 27 ปี เจ้าของร้านเมาน์เทนบีผับตามหมายจับส่งพนักงานสอบสวน ซึ่งต้องหาว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต และเปิดสถานบริการโดยไม่ได้รับอนุญาต ก่อนจะนำตัวเข้าห้องขังได้ทันที เบื้องต้นเจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันตัวในชั้นสอบสวน โดยระหว่างการควบคุมตัว เจ้าของร้านมีสีหน้าเคร่งเครียดอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือพูดอะไรออกมาแต่อย่างใดท่ามกลางสื่อมวลชนที่เข้าไปสอบถามเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้านนายอนุชาวงศ์ศรีรัตน์ทนายความส่วนตัวเปิดเผยว่าขณะนี้นายพงศิริมีสภาพจิตใจที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยได้รับสารภาพทุกข้อกล่าวหาในส่วนผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บในเบื้องต้น ทางร้านจะมอบเงินเยียวยาสำหรับครอบครัวและญาติผู้เสียชีวิตเป็นเงินช่วยเหลือรายละ 50,000 บาท ส่วนคนเจ็บรายละ 10,000 บาท ในเบื้องต้นก่อน เป็นค่าทำศพและค่าใช้จ่ายในการรักษา และอยากฝากถึงสื่อมวลชนแจ้งถึงญาติผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บสามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจ Facebook Mountain Bee ซึ่งปัจจุบันได้มอบหมายให้ผู้จัดการร้านพยายามติดต่อทุกคนที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อให้ความช่วยเหลือต่อไปแล้ว ส่วนเรื่องของคดีความนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่ให้ยื่นประกันตัวในชั้นสอบสวน โดยทางทนายและญาตินายพงศิริให้ไปยื่นประกันตัวในชั้นศาล ขณะนี้ทางครอบครัวได้เตรียมหลักทรัพย์วงเงิน1 ล้านบาทในการประกันตัวคาดว่าในวันจันทร์ที่จะถึงนี้
ไป เราจะโอนเงินไปให้แต่ถามว่าเราจะโอนให้ใคร
อืม
ก็เลยฝาก นักข่าวด้วยแล้วกัน
ค่ะ
ญาติผู้เสียชีวิตคนเจ็บป่วย ให้แจ้งไปที่เพจ
ค่ะ
นะที่เพจบอลเทนบี
ค่ะทีนี้
เราจะได้ดำเนินการชดเยียวยาเบื้องต้นให้
ค่ะ
นะไม่ได้
และ
หนีไปไหน
พี่รายละเอียด
ไม่ได้มีที่รถ
ในส่วนการเยียวยาเบื้องต้นขออนุญาตถาม
คือตอนนี้ ผู้ป่วยเนี่ยนะถ้าคนเสียชีวิตเราให้รายละ50,000ก่อน นะฮะ50,000
ค่ะช่วยงานศพเงี้ย
ช่วยงานศพ
ค่ะแล้วผู้บาดเจ็บอะคะ
นะฮะ ผู้บาดเจ็บก็วันนี้ไปก็ น่าจะรายละหมื่นนะ
ค่ะในเบื้องต้นก่อน
เบื้องต้นฮะเป็นการเยียวยาว่าเราไม่ได้ว่าเราถูกหรือเราผิดเมื่อมันเกิดเหตุ นะมันเกิดความเสียหายเรา ก็สำนึกในความรู้สึกคนเราอะนะฮะ
ค่ะ
คนเราเอาอย่างนี้ก่อนละกันแล้วทำยังไงเดี๋ยว ผมจะได้จะคุยกับนักข่าวอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วผมจะให้ไลน์
ถ้าเบื้องต้นคุยกับตำรวจมีการจะออกหมายจับเพิ่มหรือว่าออกคนอื่นเพิ่มไหมครับที่พูดคุยกันคร่าวๆ
แล้ว ก็ ผมก็ยังไม่ได้คุยอะไรก็เป็นเรื่องที่ของเจ้าหน้าที่เขานะฮะ
ค่ะ
ออกหมายจับก็เขาเรียกมาเราก็มา
อืมค่ะเจ้าตัวสารภาพ
นะฮะเรา สารภาพครับยอมรับครับ
อืม
News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน